นี่ค่ะเดี๋ยว Lee จะให้ดูคร่าวๆเลยเนาะ Lee ว่าทุกคนอ่ะเพื่อนๆอ่ะก็ต้องมีกางเกงยีนสีดำกับสีขาวอยู่แล้วเนาะมันเป็นเบสิกเลยอ่ะโดยเฉพาะสีซีดเนี่ย สีซีดพวกเนี้ย Lee เอามาให้ดูคร่าวๆนะคะ Lee เอามาให้ดูคร่าวๆประมาณ20กว่าตัวจริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้คือ Lee เอามาใส่คือบางตัวเนี่ยใส่ทุกวันจนมันเปื่อยแล้วอะ ก็เลยเอามาโชว์แค่ตัวที่เราไม่ค่อยได้ใส่หรือเอาไว้ใส่ตอนที่เราจะไปนู่นไปนี่เนาะไปธุระนะคะเดี๋ยว Lee จะมาดู มา รีวิวนะคะว่าตัวไหนยี่ห้ออะไรแล้วก็ซื้อจากที่ไหน สวัสดีค่ะเพื่อนๆนานแล้วเนาะไม่ได้มาเจอกันหน้าจอแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Lee จะไลฟ์สดแล้วก็ไลฟ์ดนตรีมากกว่าก็คือต้องเก็บชั่วโมงนิดนึงเนาะช่วงนี้แต่ก็กลัวเพื่อนๆจะลืมกันน่ะ Lee ก็เลยมาทำคลิป จะว่ายังไงล่ะเป็นการรีวิว เปิดกรุแล้วกันเนาะกางเกงยีนที่ Lee มีอยู่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็คงมีทุกคนแหละกางเกงยีนน่ะเพราะว่าโดยเฉพาะคนที่อยู่ยุโรปเนี่ยอากาศที่นี่ค่อนข้างหนาว เราก็ต้องมีกางเกงที่มันหนาๆนิดนึงเพื่อที่จะ กันหนาวได้ในระดับหนึ่ง วันนี้ที่ Lee เอามารีวิวหรือมาเปิดกรุกางเกงยีนของ Lee เนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะมาโชว์หรือมา อวดอะไรเนาะก็อย่างที่บอกว่าทุกคนก็มีอ่ะมีทุกคนเลยนะแล้วก็ที่สำคัญคือกลัวเพื่อนลืมกันเพราะ Lee ไม่ค่อยได้ลงคลิปธรรมดาเลยช่วงนี้ลงแต่คลิป ลงแต่ไลฟ์สดเนาะแล้วก็วันนี้ก็เลยมีโอกาสลงคลิป ปกติดูบ้างกลัวเพื่อนๆจะลืมกัน อีกอย่างหนึ่งที่ Lee ลืมบอกเนาะก็คือ เวลาเพื่อนๆมาดูคลิปย้อนหลังให้ Lee อ่ะเวลา Lee ไลฟ์สดไปอ่ะ เวลาเพื่อนๆมาดูย้อนหลังอ่ะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่าจะต้องมาดูโอ๊ยเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเหมือนที่ Lee ไลฟ์สดไม่ต้องกลัวนะคะ เพื่อนๆเข้ามาเนี่ยดูได้ปกติตามต้องการเลยกี่นาทีก็ว่าไปเหมือนคลิปธรรมดา3นาทีขึ้นขอให้แค่3นาทีขึ้นแค่นั้นเองเหมือนคลิปธรรมดานะ3นาที10นาทีแล้วแต่เพื่อนๆเนาะไม่ต้องอุ้ยเห็น3ชั่วโมงไลฟ์สดจะต้องมาดูถึง3ชั่วโมงไม่ใช่เนาะตามสบายเลยค่ะ เอาเป็นว่าเรามาดูกางเกงยีนเลยเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ เอาละมาเริ่มกันเลย เอาตัวสีดำก่อน Lee เป็นคนชอบใส่กางเกงยีนมากเพื่อนทุกคนก็คงชอบเนาะ Lee จะซื้อบ่อยมากแต่ซื้อนี่คือไม่ได้ใส่ซื้อมาเก็บไว้นะ Lee มีอยู่ 2-3 ตัวนะคะยี่ห้อนี้ก็คือ Lee จะมีของ Lee นะคะ Lee เอามานี่นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นกางเกงยีน Lee สีดำ สีดำนะคะ สีดำจะออกซีดๆนิดนึง สีดำซีดๆตัวนี้ก็คือ slim fit นะ Lee ชอบใส่ slim fit ก็คือมันทำให้ขาเรียว ขาเรียวเนาะ นะ ปกติ Lee จะใส่กางเกงยีนไซส์27แล้วก็ความยาวขา 30 จะพอดีพอดีตัวเลยนะคะ27 30 อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Lee เหมือนกัน ตัวนี้สีจะค่อนข้างเข้มกว่านะคะ สีจะไม่ค่อยซีด ก็คือทรงเดียวกัน ไซส์เดียวกันนะ ทรงเดียวกันแล้วก็ไซส์เดียวกัน เนาะ ตัวนี้ Lee ซื้อ 2 ตัวนี้นะคะ Lee ซื้อที่ Zalando ถ้าจำไม่ผิดมันลดราคา ที่ Zalando Lee ซื้อเมื่อปลายปีที่แล้วนะ 2 ตัวนี้ประมาณ ตัวหนึ่งที่มันลดราคาแล้วเหลือประมาณ500 500 กว่า 500 กว่าโครนนะ ตัวละ 500 กว่าแหละ ถ้า Lee จำไม่ผิดเราซื้อมา 2 ตัวพร้อมกันเลยเนาะ นะคะ ตัวสีดำไปแล้ว แล้วก็จะมีตัวสีดำอีก Lee ชอบมาก ตัวนี้ก็คือของ Guess นะคะ ตัวนี้ Lee ซื้อประมาณ ตัวนี้ขาเหมือนกันนะคะ ทรง slim fit เหมือนกัน ขาจะอยู่ประมาณนี้เนาะ อยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ของ Guess นะคะ Lee ซื้อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วตัวนี้ ไม่ค่อยได้ใส่ค่ะ ไม่ค่อยได้ใส่ 7-8 ปีที่แล้ว ซื้อนี่ Lee จำไม่ได้แล้วประมาณ ซื้อตอนช่วงมันลดราคา Lee ชอบซื้อตอนที่มันลดราคาเนาะตัวนี้ นะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นของ Diesel นะคะ ของ Diesel ตัวนี้จะเป็นกระดุม ตัวนี้ Lee ซื้อที่ boots.com นะคะ ตัวนี้ ซื้อมันลดราคาเหมือนกันนะ ป้ายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงตรงนะคะ ไม่ใช่ slim fit จะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้สีดำ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณไม่แน่ใจลดราคาเหมือนกัน เพราะ Lee ชอบซื้อที่เน็ต เพราะว่ามันจะลดราคาบ่อย เนาะ แล้วก็มาตัวนี้เลยค่ะนำเสนอ เนาะ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆเลจิ้งนะคะ เป็นผ้าเชิงยืดๆนะ เป็นผ้ายืด ตัวนี้จะเป็นลูกหลาน <laughs> เป็นกางเกงยีนที่เข้ามาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วที่นอร์เวย์นะคะ เป็น Levi's นะคะ ตัวนี้ยี่ห้อนี้ จะเป็นproduct ไม่ใช่ product สิ เป็น ถ้า Lee จำไม่ผิดมันเป็นของประเทศสเปนนะ ยี่ห้อนี้เป็นของประเทศสเปน จะเป็นคล้ายๆเลจิ้งผ้านิ่มมากเลยค่ะ ผ้านิ่มมากตัวนี้ นะ ตัวนี้ สวยมากผ้านิ่มค่ะตัวนี้ค่อนข้างแพงนิดนึง เพราะว่า คุณภาพดีมากตัวนี้ อยู่ ลดราคาแล้วอ่ะประมาณพันต้นๆเนาะพันต้นๆพันกว่าโคนลีก็ซื้อนานๆทีซื้อทีเป็นของขวัญให้ตัวเองค่ะ แล้วก็มีกางเกงยีนโบราณค่ะสมัยลีจำได้สมัยวัยรุ่นอ่ะ ใส่บ่อยมันจะเป็นยีนลูกฟูกเป็นยีนผ้าลูกฟูกแบบนี้เนาะ ตัวนี้เป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะสีเขียวขี้ม้า นะคะแบบนี้ ยี่ห้อนี้ก็คือ American Eagle นะคะ American Eagle ตัวนี้ลดราคาลีซื้อที่ Zalando เหลือ300กว่าโคนเองอะเหลือ300หรือ400จะไม่ผิดมันลดราคา เนาะตัวนี้ก็จะเป็น Slim Fit เหมือนกัน Slim Fit เหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าให้ใส่กางเกงยีนให้วัดคออย่างนี้ใช่ไหม เนาะตัวนี้สีเขียวขี้ม้า ผ่านไปเนาะมาดูยีนตัวสีขาวบ้าง ยีนตัวสีขาวบ้างเพื่อนๆทุกคนก็คงมีเนาะตัวสีขาว ลีจะใส่ส่วนใหญ่แล้วจะใส่ออกงานใส่อะไรมากกว่าใส่ เป็นพิธีนิดนึงเพราะว่ามันจะเปื้อนง่าย ตัวนี้นะ Slim Fit ค่ะเหมือนเดิมลีชอบใส่ Slim Fit นะตัวนี้ค่ะ สวยไหม นะคะ ตัวนี้ยี่ห้อ American Eagle เหมือนกันนะคะตัวนี้ ลีซื้อที่ Zalando นะคะ เป็นผ้ายืดค่ะ Slim Fit เลยผ้ายืด เลยอะเห็นไหมคะ นิ่มมากแล้วก็ใส่สบายมาก ใส่สบายมากเลยค่ะ นะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นของ Levi's Slim Fit เหมือนกันนะคะเป็นของ Levi's ตัวนี้สีขาว นะตัวสีขาวผ้าตัวนี้จะไม่ค่อยยืดนะคะผ้าจะค่อนข้าง ยืดค่อนข้างน้อยอ่ะ ผ้าจะค่อนข้างหนักนิดนึง นะตัวนี้ สีขาวเหมือนกัน สวยค่ะชอบหมดเลยอ่ะสวยถ้าไม่สวยลีคงไม่ซื้อเนาะ <laughs> นะแล้วก็เดี๋ยว มาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ลีซื้อเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเป็นของ Polo ตอนนั้นน่ะลีน้ำหนักประมาณ ไม่ใช่60 58 59แล้วตอนนี้น้ำหนักลีเหลือ53ลดไปประมาณ5กิโล มันก็เลยค่อนข้างใหญ่แล้วก็หลวมแล้วลีก็เสียดายมากเพราะมันสวยมากเนี่ยค่ะของตัวนี้ของ Polo ลีซื้อที่ boots.com ช่วงนั้นมันลดราคาเหลือประมาณ800โคนมันใหญ่มากอ่ะลีต้องใส่เข็มขัดแล้วกางเกงลีเป็นคนไม่ชอบใส่เข็มขัดเนาะมันรู้สึกอึดอัดเนาะ เนี่ยค่ะขาความยาวขา นี่พอดีเลย แต่เสียอย่างเดียว <laughs> มันใหญ่ไป ลีก็คงไม่เพิ่มน้ำหนักแล้วอ่ะ เนาะ แล้วก็มาดูอีก ตัวหนึ่งนะเป็นยีนสีชมพู ลีมีสีชมพู2ตัวตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยซักอยู่ ก็เลยเอาตัวนี้มาให้ดู นะคะ ผ้านิ่มมากนะเป็น slim fit เหมือนกัน slim fit เหมือนกันสีชมพูอ่อนๆเนาะใส่กับเสื้อยืดสีขาวสวยตัวนี้จะเป็นของ Esprit นะคะของ Esprit เนี่ยลีจำราคาได้หมดเลยตัวนี้ประมาณ400กว่า400กว่าโคน นะตัวนี้ สวยค่ะสีหวานมาก สีหวานมากเลยชิมแล้ว แล้วก็ตัวนี้เคยใส่แค่ครั้งเดียว เนาะตัวนี้นะคะใส่ครั้งเดียว เป็นยีนสีเหลืองออกครีมครีมสวยค่ะไม่ได้สีเหลืองเข้ม ลีซื้อที่ boots.com เหมือนกันตอนนั้นก็ประมาณลดราคาเหลือ800 700 800เนี่ยค่ะคน เป็นของทอมมี่นะคะทอมมี่ ตัวนี้ สวย สวยมากเลย ในกล้องเนี่ยค่ะสีมันก็จะเหมือนในกล้องแหละสีจะไม่เข้มแล้วก็ไม่จางเกินไปนะ slim fit เหมือนกันค่ะ ยีน ในกล้องอาจจะดูตัวใหญ่นิดนึงนะแต่จริงๆแล้วตัวไม่ใหญ่นะเพราะลีใส่ไซส์เดียวกันหมดเลยก็คือ27 27 L หรือ27ทรง27แล้วก็ความยาว30ความยาวขานะ แล้วก็มานำเสนออีกนะ เป็นกางยีน สีซีดนะเหมือนตัวที่ลีใส่อะเป็นสีซีดเอาเป็นว่าเอาเป็นตัวนี้ก่อนของรีวายก่อนแล้วกัน ทุกคนอะต้องมีอยู่แล้วแหละเนาะรีวาย ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นเอวสูง การใส่ยีนเอวสูงนี่มันจะดูให้ทำให้เรามีสวดมีทรงเนาะหุ่นดีแต่ลีไม่ค่อยถนัดใส่เวลานั่งเวลากินมันก็จะ แน่นหน้าท้องลีก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างเนาะตัวนี้ Levi's นะ เป็นสวยมากเลยอะผ้าเขาก็จะยืดยืด เนาะยืดยืดยืดดีมาก Lee ชอบใส่ผ้ายืดๆแบบเนี้ย มันใส่แล้วสบายดี เนาะเป็น slim fit เหมือนกัน นะคะ slim fit เหมือนกัน แล้วก็ขาก็จะผ่าข้าง สวย สวยมากเลย ชอบตัวนี้ด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งของ Levi's นะคะ สีจะค่อนข้างซีด เป็นยีนสีซีดเหมือนกัน ตัวนี้ซีดมาก slim fit เหมือนกันนะ ตัวนี้จำไม่ได้แล้ว Lee ซื้อเท่าไหร่ ซื้อที่ส่วนใหญ่แล้ว Lee จะซื้อที่ Zalando กับ Boots.com เนาะ ตัวนี้นะคะ เป็นของ Levi's นะ ตัวนี้ผ้าตัวนี้จะค่อนข้างแข็ง ไม่ยืด ไม่ยืดเลย Lee ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ซื้อมาเราซื้อทางเน็ตเนี่ยเราสัมผัสไม่ได้ แต่มันก็เข้ารูปดีอะนานๆทีใส่ทีเนาะ นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เจ้าเดิมค่ะ ผลิตภัณฑ์ไหนไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ ยี่ห้อลุยส์เหมือนกันนะคะ จากสเปนถ้า Lee จำไม่ผิดนะ ตัวนี้เป็นสีซีด ตัวนี้ก็ผ้ายืดมาก ชอบค่ะ มันยืดดียี่ห้อนี้ มัน นะ slim fit ค่ะ ทุกตัวความยาวขาไม่ต้องตัด เพราะว่า Lee เลือกไซส์ 30 ความยาวขา 30 ตัวนี้ก็ตก ของรูอิสจะค่อนข้างแพงนิดนึง คือลดราคาแล้วประมาณพันต้นๆนะ Lee มีไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันแพง <laughs> แล้วก็ตัวนี้ เอาเป็นตัวนี้ก่อนละกันเนาะ ตัวนี้ ซื้อที่บูธเหมือนกันประมาณ 700 ลดราคาทุกตัวที่ Lee ซื้อเนี่ยลดราคาหมดเลย เพราะว่าถ้าซื้อราคาเต็มมันค่อนข้างจะราคาแพง <laughs> Lee ก็เลยซื้อที่มันลดราคา ตัวนี้เป็นทรงตรงนะคะ ไม่ใช่ slim fit ขาตรงนะ ไม่ใช่ขาม้านะคะ ขาทรงตรง เป็นยี่ห้อทอมมี่เหมือนกันเนาะยี่ห้อทอมมี่เหมือนกัน ตัวนี้ <coughs> Lee ซื้อที่บูธแหละ boots.com นะคะ สวยค่ะตัวนี้ทรงตรง นะ ไม่ค่อยได้ใส่เหมือนกันค่ะตัวนี้ เพราะว่ามันเยอะมากเลือกไม่ถูกจับอะไร Lee จะใส่อะไรที่แบบเราใส่ประจำอ่ะ เราก็จะหยิบแต่ตัวนั้นอ่ะเป็นประจำเลยเนาะ แล้วก็มาอีกตัวนึงเป็นทรงตรงเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ เป็นทรงตรงนะ ไม่ใช่ slim fit ตัวนี้ ค่ะ เป็นของ Lee นะคะ Lee ค่ะ Lee เอง <laughs> เป็นยี่ห้อ Lee นะ ตัวนี้ซื้อมานานแล้ว ผ้ายืดดี ผ้าก็ยืดดีนะ ซื้อมานานแล้วลีจำไม่ได้แล้วตัวนี้ไม่ถึงพันหรอกประมาณ500-600 700แล้วแต่มันลดราคาลีจำไม่ได้แล้ว ตัวนี้ก็ของ Diesel นะคะ ก็ยี่ห้อ Diesel เหมือนกัน นะคะตัวนี้จำไม่ได้เหมือนกันว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ทรงตรงนะคะ จะเป็นทรงตรงไม่ใช่ slim fit ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าซื้อมาเท่าไหร่ ชอบสีค่ะแบบไม่เข้มไม่จางเกินไป นี่ชอบสีเขาเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ มาอีก สองตัวนี้นะ สองตัวนี้ เป็น สีซีดผ้าไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ลีซื้อมาเป็นของ Polo นะคะ เป็นของ Polo เป็นทรงตรงเหมือนกัน แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นขาแบบนี้นะคะ จะเป็นขาที่เขาตัดมาแล้วก็พับมาแบบนี้ เป็นเก๋ไก๋อีกแบบนึง นะ เป็นขาที่พับแบบนี้มาสำเร็จมาเลยเนาะ ตัวนี้นะ มันจะ มีคู่แฝดก็คือ ตัวนี้ เป็นแฝดกัน ของ Polo เหมือนกันทรงเดียวกันนะคะ ของ Polo ทรงเดียวกันแล้วก็ซื้อไม่พร้อมกันแต่ซื้อที่ boots.com เหมือนกัน แต่ตัวนี้ ก็ขาจะเป็นขาปล่อยธรรมดานะ slim fit ขาปล่อยธรรมดา เหมือนกัน เนื้อผ้ากับทรงเหมือนกัน ยกเว้นแต่ขาที่เป็นคนละแบบกัน นะ เยอะมากเลยเพื่อนๆผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่ง มาเลยเดี๋ยวลีจะ ลีมีกางเกงยีนยี่ห้อนี้มากเลย เพราะลีชอบ เป็นของ American Eagle อเมริกันนะคะ นะ ตัวนี้จะเป็น Slim Fit จะเป็น Slim Fit เหมือนกันนะ ผ้าเขาดีมากนิ่ม ราคาไม่แพงแล้วก็นิ่มลีจำได้ลีเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วลีไปอเมริกาแล้วไป outlet ที่อเมริกา แล้วลีไปที่ช็อป American Eagle ลีเรียกผิดเรียกถูกขออภัยนะคะ American Eagle ลีไปซื้อกางเกงยีนมาหนึ่งตัวแล้วลีถูกใจมากชอบผ้าชอบทุกอย่างเลยมันใส่สบายมาก แล้วพอมาที่นอร์เวย์ที่นอร์เวย์มันจะไม่มีขาย มันจะไม่มียี่ห้อนี้ขายตอนแรกนะ แล้วคราวนี้ลีไปอังกฤษไปลอนดอนลีก็ไปเจอช็อปลีก็ไปซื้อมาอีก แล้วหลังนั้นก็มาที่นอร์เวย์ลีมาสั่งซื้อ อ่ะแล้วลีก็ไปที่ดูไบก่อนไปเที่ยวดูไบแล้วก็ไปเจอช็อปของ American Eagle ลีก็ซื้อมาสองตัว สองตัวก็คือ สองตัวที่ Lee รีวิวไปก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ สองตัว นะคะ ตัวนี้ Lee ใส่ค่อนข้างเปื่อยแล้วค่ะ ดูซิดูมันย่น ใส่บ่อยมากตัวนี้นะ ใส่บ่อยมากเลยค่ะ สองตัวนี้ slim fit ผ้าดีมากแบบใส่แล้วนิ่มไม่ระคายผิวไม่แบบไม่อึดอัด เหมือนเราแบบบอกไม่ถูกอ่ะเพื่อนๆ มันไม่แพงด้วย Lee ซื้อมาที่ดูไบตัวนี้ แล้วก็ตัวไหนล่ะ ตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้ ไปไหนแล้วล่ะ นี่ตัวนี้ ซื้อมาพร้อมกัน2ตัวนะคะสองตัวนี้ตกไม่เกิน600โครนนะ2ตัวนะ เพราะว่า Lee ซื้อที่ดูไบ ราคาไม่แพงแต่คุณภาพโอเคเลยดีมาก Lee ชอบมาก ที่เมืองไทยก็มีนะมันไปแล้วนะ Lee เห็นเขารีวิวที่เมืองไทยอ่ะของ American Eagle นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นทรงตรง ตัวนี้ Lee ก็ซื้อตอนที่ Lee มีน้ำหนักเยอะค่อนข้างใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่สำหรับ Lee แต่ Lee ชอบรุ่นเดิมเนี่ยรุ่นเดิมมันจะมียี่ห้อตรงเนี้ยสวยรุ่นเดิม รุ่นใหม่หรือรุ่นเดิมไม่รู้นะ มันจะมียี่ห้อแบบเนี้ย Lee ชอบ แล้วพอมา คราวหลังเนี่ย มันมาเริ่มขายที่ Zalando แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ Lee ใส่บ่อยมากใส่เล่นของ Gap ตัวนี้ก็ไม่แพงนะคะ ประมาณ300กว่าโครน เนาะเป็น slim fit เหมือนกันผ้าดีใส่ดี ใส่ดีมาก ตัวนี้ Lee ไม่แน่ใจ ตัวนี้ Lee ไปซื้อที่สกอตแลนด์ Lee ไปเดินที่สกอตแลนด์แล้ว Lee ซื้อเสื้อมา2ตัวแล้วก็กางเกงตัวนี้ ถ้า Lee จำไม่ผิดที่ Gap นะ ที่ร้าน Gap ที่เอดินเบิร์กตัวนี้ก็ไม่แพงเหมือนกันเนาะไม่แพงของ Gap ชอบมากเลยอะ่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนี้เป็นตัวสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ตัวนี้ใส่บ่อยมากเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใส่ เพราะว่าตัวนี้ Lee ซื้อตอนที่ไปอเมริกาเหมือนกันซื้อ ที่ Outlet นะ เป็นของ Michael Kors นะตัวนี้ Lee ใส่ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันช่วงนั้น แต่ผ้าเนี่ยผ้าจะค่อนข้างแข็งจะไม่ใช่ผ้ายืดนะ เป็นผ้าแข็งใส่แล้วก็จะรู้สึกอึดอัดขานิดนึง แต่ก็คือใส่แล้วได้รูปทรงสวย นะ เป็น slim fit แบบนี้ เนาะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณ20กว่าตัว 20กว่าตัว หวังว่าเพื่อนๆคงไม่เบื่อเนาะ แล้วก็ Lee ตัวที่ใส่นี่ก็เป็นของ Gap เหมือนกัน ตัวนี้ก็ของ Gap เหมือนกันนะ แล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆคงไม่เบื่อนะ ที่จะดูคลิปนี้อาจจะยาวไปนิดนึง แล้วก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ ติดตามกันมาโดยตลอดลีก็ เพื่อนๆบางคนก็หายไปเพราะว่าลีลงไลฟ์สดบ่อยไปแต่ลีก็ไปเยี่ยมหลังบ้านบ่อยๆเหมือนกันก็กลับมาทักทายกันบ้างเนาะอย่าเพิ่งลืมกันช่วงนี้ลีเก็บชั่วโมงอยู่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยลีก็จะลงคลิปปกติธรรมดาสลับกับไลฟ์สดไปเรื่อยๆ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะคะที่ <laughs> ติดตามกันมาเนาะแล้วก็เดี๋ยวลีจะกลับไปหาเพื่อนๆทุกคนเลยนะคลิปนี้ก็เพื่อความสนุกความบันเทิงเนาะอย่าคิดมากนะ บ๊ายบายค่ะไปแล้ว